สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุสุขคน พบพ้อกับผมทวีคนเดิมครับพี่น้องเจอกันอยู่ที่วัด นะครับ วัดทาง ไปขอนแก่นพี่น้อง นะครับวันนี้ถือโอกาสลง นะครับ ฮานอย งวดประจำวันที่5พฤษภาคม 2566 ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับลงมาแล้ว 34 มือ นะครับ34 มือแตกทุกมือพี่น้องเมื่อวานนี้ก็แตกที่3น้อย นะครับเมื่อก่อนก็แตก2น้อยนะครับมือวันที่1นะครับที่จำได้แตกอยู่4น้อยพี่น้องนะครับแตกที่รูดหลักศูนย์พี่น้อง นะครับเมื่อวานนี้ให้รูดที่ หลัก1นะครับเข่า18นะครับให้1เข่า18มี12 13 14นะครับที่จับคู่ให้มี12 13 14 23 24 34พี่น้องนะครับเข่า24 2น้อยเข่า18 1น้อยนะครับเป็น3น้อยหมู่บ้านนี่พี่น้องนะครับมื้อนี้ที่แตกบ่แตกที่ปังบ่ปังพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันนะครับถือโอกาสลงฮานอยนะครับของอาจารย์เสถียรนะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้อง FC ผู้โชคผู้หมานก็อย่าลืมนะครับอย่าแลกน้ำใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้ค่าน้ำร้อนน้ำซ่าค่ากระดาษปากกาค่าความคิด ของเพิ่นนำแน่เด้อพี่น้องนะครับพี่น้อง FC ผมก็คิดว่าพี่น้อง FC ถูกทุกคนแทบทุกคนล่ะพี่น้องเพราะว่าพี่น้องติดตามพี่น้องโทรมาถามหลายนะครับโทรมาถามตัวเลขฮานอยของอาจารย์เสถียรนะครับสำหรับเลขไงพี่น้องก็โทรถามหลายคือกันนะครับพี่น้องก็เอาเลขฮานอยนี่ไปได้ซื้อซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องนะครับเข้าทุกมือแตกทุกมือพี่น้องนะครับ เอาบาดนี้ มาเบิ่งกันบัดนี้พี่น้องนะครับถือโอกาสลงอยู่ภายในบริเวณวัด นะครับหลายต่ออะไรอาจารย์พี่น้องที่เพิ่นส่งมาให้แนวทางนะครับยังลงบ่สั้นเบิดหลายอาจารย์พี่น้องนะครับนี่คือหลักฐานเก่าของเก่าพี่น้องนะครับของอาจารย์เสถียรฮานอยรูดที่1เด้อพี่น้องเด้อนะครับหมู่บ้านนี่เข้าที่18กับ24 24 2น้อยพี่น้องนะครับแตก3น้อยพี่น้องหมู่บ้านนี่นะครับขอบบุญขอบคุณนะครับทุกๆแนวทางนะครับขอบคุณอาจารย์ทุกๆอาจารย์นะครับบ่ว่าอาจารย์ปูหรือว่าอาจารย์ทุกๆสำนักนะครับหรือว่า ทาง ไก่ทางไก่นะครับเพิ่นส่งมาให้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อที่ท่านให้ความหักความแพงความเมตตา กับช่อง YouTube ทวีคนเดิมช่องน้อยๆช่องนี้นะครับเอาอาจารย์เสถียรเพิ่นกะ ให้ผมมาลงให้พี่ให้น้องนะครับเพิ่นกะ ยังว่าล่ะพี่น้องนะครับเพิ่นบ่เว้าบ่ปากเพิ่นเป็นผู้ใหญ่นะครับ ผมก็อยากให้พี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับมีน้ำใจนะครับค่าน้ำร้อนค่ากาแฟค่ากระดาษปากกา เพิ่นนำนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องนะครับส่งมาทางหมายเลขบัญชีทวีคนเดิมแหละพี่น้อง นะครับทักมาก็ได้นะครับธกส.พี่น้องเนาะหมายเลขบัญชีกับหมายเลขบัญชีเดิมที่ลงให้หลวงปู่พร นะครับหมายเลขบัญชีธกส.ที่ลงให้คลิปของหลวงปู่พรแหละพี่น้องนะครับหลวงปู่พรเพิ่นก็สิเฮ็ดสร้างกำแพง นะครับที่สร้างกำแพงที่เฮ็ดกำแพงอยู่วัดพี่น้องผมเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง FC ผู้ใจบุญผู้สายบุญสู่ขู่สุคนนะครับพี่น้องก็ได้มาร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำหลวงปู่ก็หลายคนต่อหลายคนแหละพี่น้องนะขอให้บุญกุศลส่วนนี้กลับคืนหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมก็อ่านรายชื่อรายนามให้พี่ให้น้องได้ยินนำกันหลายครั้งหลายคราวแล้วพี่น้องนะครับคลิปนี้บ่ได้อ่านแต่ว่าคลิปรุ่นก็จะอ่านรายชื่อผู้บริจาคผู้เฮ็ดบุญสร้างกำแพงซอยหลวงปู่พรนะครับสิได้อ่านรายชื่อเพิ่นไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะเอาซอยอุ้มซอยสู้นะครับซอยผักซอยดันนะครับซอยเบิงซอยแง่งทั้งวัดว่าอารามน้อยๆนำกันในเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากวัดหลวงปู่พรนำจากวัดในเด้อพี่น้อง FC นะครับฝากนำแน่นะครับเนาะเอานี่พี่น้องนะครับหลักฐานเก่านะครับหมู่บ้านนี่ถูกที่3นอยเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่มาเบิ่งของใหม่บัดนี้พี่น้องนะครับเบิ่งของใหม่ นะครับมาเบิ่งของใหม่นี่ก็คือของใหม่งวดประจำวันที่5พฤษภาคม2566พี่น้องนะครับมื้อนี้สิแตกบ่แตกสิปังบ่ปังพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันนะครับ34วันแตกทุกวันวันละ2นอย3นอย4นอยพี่น้องเมื่อวานแตกที่3นอยมื้อนี้สิแตกจักนอยพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อของแท้ของจริงนะครับแน่นอนต้องมาที่ช่องทวีคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องจะได้โชคได้มานำกันพี่น้องเขามาแล้วนะครับมาติดตามทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมพี่น้องจะได้โชคได้มานำกันพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆช่องทวีคนเดิมนำเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องสู่คู่ทุกคนนะครับเข้ามาเบิงฟรีนะครับกลุ่มกับกลุ่มฟรีนะครับเข้าเบิงฟรีได้ฟรีพี่น้องนะครับตั้งแต่พี่น้องที่มีน้ำอกน้ำใจให้ค่าน้ำร้อนน้ำซาบอเท่านั้นก็พอนะครับพี่น้องเนาะเอาบ่ได้เก็บค่าบริการนะครับเข้ากลุ่มก็บ่ได้เก็บนะครับอีหยังก็บ่ได้เก็บคือหมู่คือช่องอื่นเพิ่นดอกพี่น้องเขามาเบิ่งฟรีนะครับให้โชคฟรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับงวดประจำวันที่5พฤษภาคม2566ช่างเสถียรฮานอยนะครับรูดที่หลัก9เด้อพี่น้องเด้อรูดที่9เด้อพี่น้องย้ำที่รูดที่9พี่น้องรูดที่9นะครับ29 28 27พี่น้องตัวที่เพิ่นให้มาตัวยืนๆนะครับแล้วก็98 79 แล้วก็ 78เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้อง พิจารณาเบิ่งให้ดีครับพี่น้องนะครับสำหรับเจ้านี้นะครับจะมี6ชุด6หางเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องซื้อบ่เป็นพี่น้องฟังผมพี่น้องนะครับฟังทวีคนเดิมสิเว้าสู่ฟังให้พี่น้องซื้อนะครับซื้อ น้อยแรกนะครับถือแล้วให้ยุดใบพี่น้องไว้ซื้อมือใหม่นะครับถ้าบ่ถือก็ซื้อน้อยที่สองเอาชุดเก่านี่แหละไปซื้อพี่น้องเอาชุดเก่านี่เล่นได้ทั้ง4น้อยถึงน้อยใดให้พี่น้องหยุดไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องพอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาผงชูรสซื้อลูกซื้อเต้ากินนะครับสมือนี้มันหายากเงินทองพี่น้องเนาะผมก็เอามาตอนพี่ตอนน้องเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องสู่คู่ทุกคนนะครับเว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเด้อได้สุขได้มานก็เว้าสู่กันฟังว่าช่องทวีคนเดิมนะครับเปิ้นหลบปูข้าวฮานอยมันเข่าดีก็เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนำกันนะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้สำหรับฮานอยงวดประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 นะครับอาจารย์เสถียรปล่อยมาแล้ว นะครับรูดที่หลัก 9 นะครับ 29 28 27 98 79 78เด้อพี่น้องเด้อ นะครับฝากพี่ฝากน้องสู้ขู่สุกคนฟัง สายมือผมนี่ก็จะเป็นของเก่างวดหมู่บ้านนี่ออกที่ 2 4 2 4 2 น้อยแล้วก็18 1น้อย เข่าที่3น้อยหมู่บ้านนี่พี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้เข่าจากน้อยพี่น้องติดตามเบิ่งน้ำกัน นะครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อมีสุขมีหมานก็อย่าลืมอาจารย์เสถียรผู้เพิ่นเฮ็ดเลขเฮ็ดคำนวณให้เฮานะครับค่าน้ำร้อนน้ำซ่าค่ากระดาษปากกาน้ำนี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้พี่น้องเห็นนี่ก็คือนะครับ FC ที่ร่วมทำบุญนำหลวงปู่พรสร้างกำแพงนะครับพี่น้องอยากร่วมอยากสร้างก็ส่งมาหมายเลขบัญชีธนาคารของผมได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอพี่น้องแจ้งพร้อมส่งมาแล้วโทรมาแจ้งผมพร้อมเราโทรบอกพร้อมพี่น้องเพิ่นจะเฮ็ดกำแพงผมเป็นสื่อกลางสะพานบุญให้กับพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับให้กับพี่น้อง FC สายบุญสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่คือหมายเลขบัญชีของทวีคนเดิมนะครับถ้าพี่น้องส่งมาเฮ็ดบุญนำหลวงปู่พรสร้างกำแพงนะครับพี่น้องก็ทักมาบอกพร้อมว่าส่งให้ปู่พรนะครับร่วมทำบุญสร้างกำแพงช่วยหลวงปู่พรนะครับเอาเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับบ่หายไปใส่พี่น้องขอแต่ว่าพี่น้องโทรมาแจ้งพร้อมว่ายอดเงินของท่านส่งมาเท่าใดเพราะว่าหมายเลขบัญชีมีหมายเลขเดียวพี่น้องนะครับ หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เพิ่นถือเลขคือกันนะครับบางคนบางท่านนะครับเพิ่นก็ส่งมาให้อาจารย์อื่นแน่นะครับเพราะว่าอาจารย์สารคามก็มีก็ถือนะครับอาจารย์ทางร้อยเอ็ดอาจารย์ทาง บ้านไผ่เวียงพ้นหรือว่าทางท่าพระนะครับเพิ่นก็ถือคือกันบ่แม่นถือแต่หลวงปู่พรเด้อพี่น้องเด้อบางท่านเพิ่นก็สิส่งมานะครับให้พี่น้องแจ้งว่าให้ผู้ใด นะครับ พี่น้องเอฟซีแจ้งผมนำ ผมจะได้ลงใส่สมุดไว้ถูกเนาะพี่น้องเนาะ เอา ตัวผู้เดียวพี่น้อง บางเทื่อมันก็สับสนแน่นะครับ ผิดพลาดขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้คือประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ปู่พร หลวงปู่พร เข้ามา 7 งวดติด งวดที่ผ่านมาให้ 19 ตรงๆ พี่น้องนะครับ บ่ต้องกลับเลยนะครับ เพิ่นอยากเฮ็ดกำแพงวัดนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนผู้สายบุญนะครับ ร่วมทำบุญ ร่วมสร้างกำแพงช่วยหลวงปู่พรด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ เอา อันนี้คือฮานอยของอาจารย์เสถียรพี่น้อง มื้อนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ให้หลวงปู่พรนำ หวังว่าอาจารย์เสถียรคงจะบ่รังเกียจ คงจะบ่โกรธเด้อพี่น้องเด้อ เด้ออาจารย์เด้อนะครับ คงอภัยให้นะครับ ถือประชาสัมพันธ์ ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ของหลวงปู่พรให้พี่น้องเอฟซีได้รับรู้รับฟังนำกันนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับ ของอาจารย์เสถียรเด้อ รูดที่ 9 มื้อนี้นะครับ พี่น้องเข้ามาแล้ว เบิ่งแล้ว มักแล้ว ชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ทางช่องยูทูบทวีคนเดิมนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามไว้นำจากช่องนำแน่เด้อพี่น้อง ช่องน้อยๆ ขอห้อยขอแขนนะพี่น้องๆ สู่คู่ทุกคนพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเด้อ ที่ท่านเข้ามาให้ความเมตตา และความที่ท่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีที่มอบแนวทางมาให้ทางช่องยูทูบทวีคนเดิมได้ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับอาจารย์เสถียรนะครับ ในคลิปนี้นะครับเนาะ สำหรับฮานอยเพิ่นแตกมา 34 วันติดพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่ 35 นะครับ ลงคลิปในครั้ง 35 มื้อนี้สิแตกบ่แตก สิปังบ่ปัง สิเข้าจักหน้อยพี่น้อง ติดตามเบิ่งรอบ 4 โมงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง เงินทองไหลมาเทมาคือจั่งสายน้ำบ่ขาดสายพี่น้องนะครับ ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าสิได้มีมา สำหรับวันที่ 5 นี้ขอให้พี่น้องกระเป๋าตุงๆ หนักๆ สู่คู่สู่คน สวัสดีครับ